ครับ สวัสดีครับ เอ็กครับ อ่า วันนี้มีไขควง ไขควงไฟฟ้า อ่า ไขควงไร้สายนะครับ เป็นของ Bosch Bosch Go Gen สาม ในกล่องก็จะเป็นอย่างนี้เลย มีสองรุ่นนะครับ ผม มีรุ่นโซโล่กับรุ่นที่มันเป็นชุด kit ผมนี่ชุด kit ก็จะเป็นอย่างนี้ ผมซื้อชุด kit มานะครับ ในกล่องก็มีอย่างนี้เลย แค่นี้ ก็เป็นกล่อง กล่องกระดาษมานะครับ แล้วก็เป็นเคสพลาสติกสวยงาม อ่า ก็แกะออกมา ถ้ารุ่นโซโล่ก็จะมีไขควงอยู่หนึ่งดอกนะครับ แต่ว่าชุด kit ก็จะมี มีเยอะหน่อย อ่า มีให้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 ใช้เยอะ ส่วนตัว ตัวไขควงก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลย แบบนี้เลยครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรละ มีชาร์จ มีสายชาร์จ charger ก็ ก็แกะกล่องมาก็จะมีประมาณนี้นะครับ Bosch Go Gen สามครับ แค่กดปุ่ม ไฟก็ขึ้น อ่า อันนี้ก็ อ่า กดเดินหน้าถอยหลัง ถ้าเรากดปุ๊บไฟก็จะขึ้นเลย กดปุ๊บไฟก็จะขึ้นเลยนะครับ อ่า ก็มีระบบ Push and go กด กดแล้วก็จะวิ่งเลยครับ กดแล้วก็จะวิ่งเลย อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเรากดนานๆเนี่ย ไฟจะดับ แต่รอไฟดับก่อนนะครับ กดนานๆเนี่ยไฟจะดับ กดค้างนานๆเลยนี่ เออคือถ้าเกิดเราขันน่ะ เนี่ยดับแล้วนะครับ ก็จะดับ ไม่เหมือนสว่านนะครับ ไฟติดตลอดเวลา พอเราหยุดกดใหม่ก็จะติด อ่า เขาหน่วงเวลาไว้นะครับ ไม่เหมือนสว่านนะ สว่านกดค้างยังไงไฟก็จะติดตลอดเวลาอย่างนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นการไขแล้วมันก็จะไข ไขแล้วก็ปล่อย ไขแล้วก็ปล่อยนะครับ ไฟมันก็จะมาตลอด เวลาชาร์จไฟนะครับ ชาร์จไฟใช้สายอะไรก็ได้นะครับ แต่เป็น Type C ชาร์จครับ ไฟก็จะกระพริบอย่างนี้ครับ แต่เดี๋ยวพอเต็มแล้วไฟก็จะสว่างค้างนะครับ แสดงว่าเต็มแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ชาร์จเต็มแล้วนะครับ ก็ไฟก็จะค้างอย่างนี้ อันนี้คือชาร์จเต็มแล้ว ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่านะครับ ระบบ อ่าคัสของเขาก็เราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ แต่ผมจะมาบอกสิ่งที่อ่าเราอาจจะยังไม่รู้นะครับอ่าในการใช้ไขควงตัวนี้นะครับ ก็ที่บอกไปแล้วก็คือว่าถ้าเกิดกดค้าง <coughs> ไฟจะไฟจะดับนะครับ มันไม่เหมือนสว่าน แต่ถ้าเกิดว่าแบตอ่อน แบตอ่อนจากที่กดแล้วไฟติดเลย มันจะมันจะเหมือนจะจะโชกทีหนึ่งอ่ะจะติดแวบหนึ่งแล้วค่อยติดค้างอย่างนี้นะครับ อันนี้อันนี้ในกรณีถ้าแบบว่าเราใช้ไปใช้มาแล้วแบตเริ่มอ่อน แล้วเรากดเรากดขันนะครับ เนี่ยนะครับ เขาจะติดทีหนึ่งแล้วก็ติดค้าง ซึ่งถ้าเกิดว่าแบตเต็มเนี่ย ในการกดครั้งแรกเนี่ย มันจะไฟไฟจะติดเลย อันนี้นะครับเนี่ยครับ เนี่ยติดระดับและติด แล้วถ้าเรากดค้าง ไฟก็จะดับเหมือนเดิมนะครับ อ่า เป็นเหมือนการนั่งไขขันเข้าขันออก กดปุ๊บไฟจะติดแวบหนึ่งแล้วก็แล้วก็ติดค้าง แสดงว่าแบตเริ่มอ่อนแล้วนะครับ ให้ให้ให้เพื่อนๆไปชาร์จได้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆไปชาร์จได้ เนี่ย เนี่ย อ่า เนี่ย ก็เป็นข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ อ่า ครับ ก็ ก็มีเท่านี้ ส่วนเรื่องขันเรื่องเจาะ เจาะสกรูอะไรก็คือใช้ได้หมดครับ แต่เราจะเอาดอกเล็กๆมาใส่นะครับ เราก็ต้องมีอะแดปเตอร์ ซื้ออะแดปเตอร์มาครับ เราก็ใส่ไปก่อนว้ายหลุดมือ ครับ ใส่อะแดปเตอร์ไปแล้วก็ใส่ดอกไป ก็เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะใช้ได้ เอาไว้ขัน พัดลมมือถือ ซ่อมพัดลมมือถือ หรือว่า เนี่ยครับ อ่ะ เห็นไหม มันจะติดทีนึง ขันเล็กๆน้อยๆครับ ก็ได้อยู่ แล้วครับ ไฟเขาก็จะดับไป ในกรณีแบตอ่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นอย่างนี้ ก็ชาร์จได้เลย อ่า นะครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในการถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราซื้อมาแล้วเกิดมีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะมีปัญหาใดๆก็ตามนะครับ เราก็ส่งเคลมได้นะครับ ศูนย์บอส บอสไทยแลนด์ ส่งเคลมนะครับ เขามี ไลน์ Official นะครับ ลองแชทไปถามเขาก่อน เอ่อ เขาดูแลดีมากเลยครับ ก็คือส่งเคลมปุ๊บเขามีช่างเทคนิคตรวจสอบว่า อ่า เสียจริง อ่า หรือว่าไม่สมบูรณ์ หรือว่าอะไรยังไงนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ ไม่ได้ทำการซ่อมนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ รับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับ เราไปลงทะเบียน ลงทะเบียนไอ้นี่ได้ครับ ลงทะเบียนออนไลน์ รับประกันได้นะครับ จากที่เขาเขียนอยู่ นี่นะครับ เนี่ย ลงออนไลน์ก็จะบวกอีกหกเดือน นะเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจบริษัทบอสมากเลยครับ ในการรับประกัน ส่วนเรื่องตัวเวลาไขไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ คัดหนึ่ง คัดสอง คัดสาม คัดสี่ เขาจะไล่ระดับนะครับ ส่วนคัดห้านี่ก็คือแรง แรงเขาจะเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับ หก เจ็ด แล้วก็แม็ก ก็ไขสบายนะครับ ก็จะแรงสุด แต่อย่างว่าครับ เขาคือไขควงไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่สว่าน ก็ควรจะใช้ให้เหมาะสมกับงานนะครับ งานเบานะครับ งานเบางานกลางๆ เจาะนำไปแล้ว ใส่สกรูตามอะไรพวกนี้ครับ มันก็จะใช้ได้ไม่มีปัญหาครับ ก็ตาม ตามสเปคนะครับ ตาม เราควร ถ้าไปใช้งานหนักๆก็ไม่ไหวครับตัวแค่นี้เอง อืมแต่ว่า ดีครับ ดี ทุกอย่างคือดีหมดเลย ของ ของของ ไทยของดีก็ ศูนย์อยู่ในไทยก็ดีดีมากครับ ถ้าซื้อที่ ซื้อยี่ห้ออื่น ไม่รู้จะไป เคลมที่ไหนนะครับ ฝากเอาไว้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ ขอบคุณครับ